เอาละครับผมเย้้นะฮะกลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับแน่นอนเราอยู่กับนะครับพี่ลูกเจี๊ยบทัศนีนั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นนะครับศิลปินนะครับรับเชิญของเราในวันนี้ด้วย
เย ธนบุรีวาไรตี้ ค่ะ ค่ะ สาวสวยเสียงดีคนนี้เลย
ถูกต้องนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราว
ใช่ค่ะ
ครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอหรือว่า เอ็ม วี ที่ได้ดูไปเมื่อกี้ด้วย
ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่
นะครับชื่อเพลงว่า
ชอบชื่อเพลง ร้องเพลงให้ต้นไม้ฟัง
ชื่อ เราเพลงให้ต้นไม้ฟังครับผมทำไมถึงชื่อเพลงนี้ถามหน่อย
ชอบชื่อเพลงมาก
เอ่อจริงๆแล้วคอนคอนคอนเซ็ปต์เพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกเจี๊ยบทัศนีสติดีหรือเปล่า
ฟังแล้วงงๆครับ
ไปร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังแต่จริงๆแล้วถ้าฟังเนื้อหานี่ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่อกหักอีกเช่น
อ๋อ
อ
กัน
นี
อืม
ม่
นะครับ
ครั้งหนึ่งก็เคยไปร้องเพลงให้กับเอ่อไปร้องเพลงกับแฟนใต้ต้นไม้ไปนั่งพอดรัก
อ๋
อ๋อ
กันประมาณนี้
อ
อ่าแต่วันนี้ต้องไปนั่งคนเดียว
ก็เลยร้องให้ต้นไม้ฟังซะเลย
ก็เลยประชด
ถ่ายทอด เป็นการถ่ายทอดอารมณ์เพลงแบบว่าผ่านผู้หญิงอย่างเดียวเลยจริงๆเรื่องราวของผู้หญิงอกหัก
อ
ประชด
ืมนะครับอันนี้ก็คืออัลบั้มชุดที่
สองค่ะกับ
ชุดที่สอง
เอ
อ่าบริษัท
๊
อาร์ ซี เอ็ม
อาร์ ซี เอ็ม ยัง อาร์ ซี เอ็ม อยู่ใช่ไหมครับคืออัลบั้มแรกกับ
ยังอาร์ซีเอ็ม อยู่
สองอัลบั้มแรก
อัลบั้มที่สอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมนะฮะรวมไปถึงนะครับตรงนี้นะครับที่อยู่ในมือผมนี้นะครับเป็นงานเพลงนะครับนี่เลย
นี่ชุดพิเศษ
อย่าดูหน้า
ครับผม
นั่นไง
อย่าดูนะ
มีปิดหน้าด้วยนะไม่ให้ซูมกันเลยทีเดียว
ให้ดูไปเลยครับไม่ต้องห่วงตรงนี้บอกได้เลยว่านะครับไม่ต่างกันเลยครับตรงนี้
อันไหน เนี่ย
ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นงานเพลงที่ทำกับชุดนะครับเพชรแม่ไม้เอ
เพชรแม่ไม
เพชรแม่ไม้
้
อตรง
เพชรแม่
ทำ
นี้
ไม้แม่ไม้เพลงไทย
กับ แม่ไม้เพลงไทย
ครับ เอ่ออัลบั้มนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
อันนี้เป็น
ก็พิเศษก็คือนำเพลงเก่ามาร้องใหม่
อ
อ๋อ
ื มพิเศษ
มีมีเพลงอะไรที่แบบว่า
ใช่
ชื่ออัลบั้มก็จะเป็น
ชัด
เนี่ยเกิดทันนะคะเมื่อ
คะคะ
ครับครับ
เพลงเนี้ยน้ำตาในสายฝนสี่สิบปีที่แล้วเอง
โน
สามสี่สิบปีที่แล้ว
เอาอะไรไปทันคะ
นี่ต้องถามทีมงานครับผมต้องถามทีมงานของเรา
ค่ะ
โปรดิวเซอร์นี่ทันค่ะ
เอ
ค่ะน้ำตาในสายฝนแล้วก็จะมีอ่าลานเทสาวบ้านแพนฝนหนาวสากลอ่าหน้าน้ำคืนเพนสันป่าตอง
อ ครับผม อ๋อ อันนี้คือเราเอาเพลงเอาเพลงเก่ามาร้องหรือว่าเราแต่งใหม่หมดเลย
ค่ะ ไม่ค่ะเพลงเก่าค่ะ
อ๋อเอาเพลงเก่ามา
อืมแล้วมา
อืมเพลงเก่า
หมายถึงว่ารวมกันไปหรือเปล่าใช่ไหมครับ
คือตอนนั้นอ่าแม่ไม้เพลงไทยเนี่ยก็คือแบบว่าเขาจะเป็นแบบแผ่นอะ
ครับ
แผ่นข้างคือแผ่นก็อาจจะชำรุดหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เขาก็เลย พวกเพลงพวกนี้ก็คือเป็นเป็นบทเพลงที่แผ่นอาจจะเสียหายก็เลย
ครับผม
อ๋อก็เลย
นำมาร้องใหม่เพื่อเก็บต้นฉบับ
ใหม่
อ๋
ไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
อ
ดนตรีก็จะอิงของเดิมทั้งหมดเลย
ก็ถ่ายทอดผ่านน้ำเสียงของพี่ลูกเจี๊ยบ
ใช่
ของคุณเจี๊ยบนั่นเอง
นั่นเอง
ใช่
ใช่
นะครับไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็น
ถือว่าเป็นชุดพิเศษจริงๆนะ
ใช่ Limited Edition นะครับเพราะว่าอ่าวางแป๊บเดียวนะครับตรงนี้
ขาย
เนี่ย
ห้าร้อยอ๋อ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังขายอยู่เฮ้ย อันนี้ก็ยังยังมีอยู่ไหมฮะอันนี้ยังมีอยู่ไหมถ้าหาซื้อได้
มีอยู่ค่ะตามแผงแม่ไม้เพลงไทยตามห้างร้าน
นี
อื่
แต่จะบอกว่าพี่ลูกเจี๊ยบเนี่ยแต่ละอัลบั้มเนี่ยเป็นอัลบั้มไปเลยส่วนใหญ่ที่ออกมาใช่ไหมครับ
ม สไตล์ใช่ไหม
ค่ะจะไม่เป็นจะไม่จะไม่มีซิงเกิลจะจะเป็นเป็น
แล้วก็
เอาแบบ
อัลบั้ม
อืมสังเกตดูเราเราจะได้ดู
บ้าง
เอ็ม วี นะครับตั้งแต่ชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองจะเป็นแบบแนวช้ำรักอกหักไป
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ส่วนอัลบั้มเนี่ยนะครับก็เป็นเพลงเก่าแต่ล่าสุดเนี่ยมีการเอามารวมกันแล้ว
ล่าสุด อ๋ออันนี้ไม่ ค่ะ
นะครับศิลปินเนี่ยที่เราชื่นชอบในสไตล์การร้องเพลงแบบนี้เนี่ยมีบ้างไหมฮะ
ศิลปินในดวงใจ
ครับผม
ใช่ไอดอลไอดอล
อืมมีไหม
ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพี่อ่าคัทลียามาศรี
นี่
อ๋อ
อืม
เป็นไอดอลของใครหลายๆ
ใช
ค่ะใ
คนจริง
่นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือศิลปินในดวงใจนะครับแล้วก็เห็นว่าได้ไปประกวดเมื่อกี้เราได้คุยกันก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมาทำอัลบั้มแบบนี้
ช่ ใช่ ค่ะ ใช่
เราได้ประกวดร้องเพลงหลากหลายเวทีเลยชุมทางเสียงทองหรือว่าจะเป็น
ใช่
ๆหลากหลายมาก
เวทีไทยด้วยไหมครับเวทีไทยด้วย
เวทีไทย อ่า
เป็นเวทีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยด้วยใช่
ก็
ใช
ไหมคะ
่
งานวัดท่าพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือประกวดหมดเลยมีที่ไหนนี่เราไปกวาดหมด
ค่ะ
ตรงนี้ <laughs> ส่วนใหญ่เพลงที่ใช้ประกวดเนี่ยนะครับใช้เพลงอะไรประกวดฮะพี่
ส่วนใหญ่
ก็จะเป็นวัดวัดไปก็จะประกวดไม่เหมือนกัน
ลูกเจี๊ยบ อ่าไม่เหมือนกันแล้วแต่
อ่า
อย่างอ่าอย่างวัดท่าพระก็จะเป็นน้ำตาเมียหลวง
นะครับ ครับ
อย่างอ่าชุมทางเสียงทองนี่ก็จะมีอ่าตะวันลับฟ้าแล้วก็คนเริ่มมีความรัก
ครับ
แล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งก็จะเป็นโรงแรมใจ
อืม
ครับ
เอ่ออะไรประมาณ
ไม่เหมือนคือไม่ได้แบบว่ามี
ค่ะ
ปกติถ้าสมมติคนที่จะไปประกวดเนี่ยเขาจะมีแบบว่า
ครับ
เพลง
มีเพลง fix
อ่
อ่า
ตลอด
าไม่คือ
แต่นี่ไม่เลย
พี่ลูกเจี๊ยบจะบอกว่าพี่ร้องเพราะทุกเพลง
ทุกเพลง
นะไม่ต้องห่วงตรงนี้ <laughs> เพลงไหนที่เรียกว่าเด็ดที่สุดใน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 การประกวดของเราที่เรียกว่าเพลงนี้แหละสุดยอดของเราละ
ใช่ละ
สุดยอดเหรอ
นะฮะโชว์ให้เราได้ได้ได้ฟังน้ำเสียงนิดเนี่ย
ทุกเพลงเลยอะทำไงดี
นั่นไงโชว์ทุกเพลงเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราปล่อยเวลาให้อีกชั่วโมงให้ร้องเลยเอาขอขอเด็ดสุดขอเด็ดสุดที่คิดว่าร้องเพลงนี้เนี่ยสุดยอดละพี่จัดไป
เหรอ เพลงอะไรดีล่ะเอาน้ำตาเมียหลวงแล้วกันเนาะ
ครับผม ได้เลย
ได้เลย
เพราะว่าเพลงนี้ชนะวัดท่าพระสามปีซ้อน
จัดไป โอ้โหแต่ละที่นี่ หลายหลายปีด้วยนะ
มี อ่า
อืม
มี
โอเค
ขอไม่ขอไม่ได้ไหมคะ
ดีกรี
เข้ามา
อ๋อ
ขอไม่เพราะว่า
นี้ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่มา feeling จะมา
นี่ครับผม
<laughs> จับให้ด้วย
<laughs> อ่าได้ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเลยครับ
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่คุณนำเมียน้อยมา บูชาเหนือเมียและลูก คุณทำอย่างนี้ คิดหรือว่าคุณทำถูก คุณไม่รักเมียรักลูกสิ้นความพันผูกลูกน้อยตาดำดำ
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอด
ยอดอ่ะเพลง
<laughs> เออเอาผมกลับบ้านทีโอ้โหปวดแบบโอ้โหแบบเพลงแบบมัน
ปวดได้มากไหมอะ
จี๊ดจี๊ดมากเลยค่ะแล้วเสียงแบบ
เออเสียงมันจี๊ดนะฮะเสียงแบบโอ้โหเพราะมากอันนี้คือน้ำตาเมียหลวง
แต่ตอนที่ถ้าร้องประกวดตอนนั้นจะเป็นคีย์สูงกว่านี้
สูงกว่านี้อะฮะ
สูงกว่านี้ได้อีก
นี้สูงกว่านี้ค่ะ
โอ้ my god จะบอกคำเดียว
สูงกว่า นี้ได้อีก
โอ้ my god มาก
ไม่ธรรมดานะครับผม
แล้วก็จะเป็นพวกตะวันลับฟ้าคนเริ่มมีความรักอะไรพวกนี้ของพี่แคทริยามา
อืม
อืมนะครับแล้วก็นี่ก็คือเพลงที่ใช้ประกวดนี่แค่เพลงแบบแบบแค่นี้เรียกว่าเพลงแบบสุดๆละยังมีอีกหลายเพลงที่ร้องเพราะเพราะเมื่อกี้บอกว่าอยากจะโชว์
สี
พอทุกเพลงเออ
ทุกเพลง ร้องเพราะทุกเพลงเลย
ล้อเล่น
นะครับเออนะไม่ธรรมดา
แต่จริงแต่จริงค่ะ
นะครับอัลบั้มมีทั้งหมดตอนนี้สี่
เสียอัลบั้ม
สี่อัลบั้ม
สี่อัลบั้มนะครับแล้วก็นี่
พิเศษอีกหนึ่งด้วย
ใช่ก็คือ
ใช่ไหมใช่ป่ะคะ
ชุดนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเออนะครับสไตล์ที่เราทำเนี่ยตอนนี้ถือว่าเราเป็น mix รวมละใช่ไหมฮะมีทั้งแบบตะลุงสามช่า
ค่ะ อือฮึ
แนวเจ็บช้ำ
ครบ
อือฮึอือฮึ
ครบละ นะครับถือว่าเราเนี่ยได้ทำเพลงเนี่ยครบหรือยังหรือว่าเรามีสไตล์ไหนที่อยากจะทำอีกไหมฮะ
ยังมีอีกไหมที่อยากทำ
ฮะ
<laughs> ค่ะยังมีอีกไหมคะที่อยากทำ
มีไหมครับผม
ก็ จริงๆแล้วเพลงช้าก็ก็ อยากได้แบบสนุกสนุกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นแนวแบบว่า
หมายถึงว่าเจ็บปวดยาวๆ
ลูกทุ่ง
สนุกเต้นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติไม่ไม่ค่อยได้เต้น
เน้นๆไปเลยนะฮะเออ
อ๋อแต่คือปกติมีจังหวะแหละแต่ก็
ครับผม
ไม่ค่อยได้เต้น
เศร้าอยู่ดีเออ
ไม่ค่อยได้เต้นที่เป็น step แต่ก็อยากทำประมาณ
อื ม
ได้เลยนะครับนี่ก็คือแบบแนวเพลงที่อยากทำแบบเจ็บปวดไปเลยทีเดียวเลยนะค่รับอันนี้ก็คือนะครับเบรกที่สามของเรานะ
นั้น ใช
ใช่
ครับอันนี้กับการพูดคุยกับพี่ลูกเจี๊ยบเหลืออีกไม่ต้องห่วง
เหลืออีก ยังเหลืออีกแน่นอน
นะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะครับตรงนี้
ค่ะกับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
ครับผม
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ
พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่มพีเจปานพีเจโบพีเจเจเป้
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟ
พีเจอัง
พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับ
พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะพีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โอมอน
พีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งและเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นสามคลื่นสามสไตล์ฟังได้ทุกคนสถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรีของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วนและคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไปหรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิตปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย
เย้
มาตรงนี้
กลับเข้าสู่เบรกที่สี่แล้วก็เบรกสุดท้ายแล้วด้วยเร็วมากๆเลย
ถูกต้อง นะครับกับธนบุรีวาไรตี้ของเรานะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอักขระชัดเจนรอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
จ้ะ ว้ายอันนั้นไม่ชัดแล้ว
นะฮะ <laughs> นะครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับพี่ลูกเจี๊ยบนะครับทัศนีของเรานะครับได้คุยกันไปแล้วว่านะครับแนวเพลงที่อยากจะทำ
ค่ะ อ่า
นะครับตรงอัลบั้มนี้นะครับอัลบั้มที่สี่เราได้มีการทำแบบรวมไปหมดแล้ว mix ไปหมดแล้วทั้งตะลุงสามจ้าแดนหมอลำ
ครบเลยแต่ว่าเห็นอย่างที่บอกเลยว่ามีแนวเพลงเออแนวที่อยากจะทำเพิ่มอ่า
นะครับ ครับ นะ นะครับนั่นก็คือเพลง
อืม
แนวไม่ใช่แนวที่อยากจะทำเพิ่มเป็นแนวสนุกสน
สนุกสนานอะไรประมา
เออนะ
าน
ณนี้
สนุกสนานแต่ว่าสนุกสนานเนี่ยยังปนความเจ็บช้ำ
กะลุกขึ้นมาเต้นเลย
เอาลองเต้นเต้นให้ดูก่อน
เออ
อย่าเลยค่ะแต่ถ้าขาดนางเอกมีโอเคนะคะ <laughs> เต้นได้
นี่ นะครับเออให้ไปยืนเป็นต้นไม้ก้อนหินอะไรอย่างงี้ก็โอเคอยู่นะฮะตรงนี้นะครับก็เป็นเพลงแดนที่เรียกว่านะครับเป็นเพลงที่เจ็บช้ำอยู่ไหมอย่างเรามีเพลงแดน
เอาสนุกไปเลยไหมอ่ะเออ
เออเพื่อเออ
มันอย่าอย่า
อ๋
ใช่ไหม
อย่าช้ำเลย
อ
อ๋อเพราะว่าเห็นสไตล์
เนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไง
นี้มาตั้งแต่ต้นไงนะครับบางเพลงเนี่ยที่ที่อัลบั้มแรกอัลบั้มที่สองเนี่ยเป็นเพลงอ่าเขาเรียกว่าอ่าเจ็บปวดอะแต่ว่ายังยังมีจังหวะสนุกก็มี
อืม เจ็บปวด
ถูกจังหวะสนุกแต่เนื้อเพลงเจ็บปวด
อืม ก็จะเจ็บปวดอีกอ่ะอืมจะเจ็บปวด
เออเออเออ
เปลี่ยนบ้างเลยดีกว่า
ตลอด
เอาเปลี่ยนไปเลยยังผิด
ใช่ไหมคะเปลี่ยนเอาสนุก
ไปเลย
ผิดรักนี่ก็คือแบบเป็นจังหวะ
ไปเลย
รักผิดก็
สนุกใช่ไหมรักผิด
จะ รักผิดก็สนุกแต่ก็
มีความเนื้อหา
อกหักอีก
อ่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะสนุกไปเลย
อกหักอยู่ดี
อยากจะสนุกค่ะ
เออ
ดูหน้าตาสนุกมากไหมล่ะ
นะครับ
แต่จริงๆมองพี่ลูกเจี๊ยบมองภายนอกจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเงียบ
<laughs> ครับ
สุขุม
อืม
หรือแบบดูเป็นผู้หญิงแบบ หวานแบบเงียบๆแต่พอรู้จัก <laughs> เป็นคนตลกมากเลยอะ
ไม่แต่ความจริงอ่ะศิลปินเนี่ยเขาเขาจะมักจะพูดไม่ค่อยเสียงดังไม่เหมือนเราก็โชกมุกห้านี่เขาจะเก็บ
เอาเหรอ
อืม
อ่าเสียงไว้อย่างการโชว์เมื่อกี้
แล้วร้องเพลงเนาะ
ทำให้รู้เลยว่าพี่ลูกเจี๊ยบนี่ลูกคอสักประมาณสี่สิบแปดชั้นได้ตรงนี้
ใช่มากกว่านั้น
เอาเอร้อง
<laughs> มากกว่านั้นไหม
นี่นี่นี่ไม่ธรรมดานะครับผมแค่พูดยังแหบแล้วนี่
หายใจยังเพี้ยนนะ
เออ นะครับแล้วก็มาพูดถึงอ่า เอ็ม วี ที่ดูไปเมื่อกี้ดีกว่า
อืม
นะครับเป็นเพลงอะไรฮะ
เมื่อกี้เพลงอะไรนะรักแม่
เพลงรักแม่ค่ะรักแม่ ตายแล้วเพลงรักแม่
กำลังเคลิ้มเคลิ้มกับหลากหลายบทเพลงเออเพ
เออเยอะเยอะ
รักแม่รักแม่
ลงรักแม่รักแม่นะครับมาพูดถึงเพลงนี้หน่อย
ค่ะรักแม่ก็ก็เนื้อหาเกี่ยวกับเอ่อเทิดทูนแม่รักแม่
อืม
อืมประมาณนี้ค่ะ
ครับอืม
ใครที่ให้พรก่อนอืมประมาณเนี้ยค่ะ
แต่แต่ไม่ไม่
อืม
พระคุณของแม่
ไม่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 ค่อยอยากฟังเพลงพวกนี้ครับฟังแล้วเดี๋ยวคิดถึงแม่
เหรอแม่อะไร
อยู่ไกลแม่
แม่ แม่จริงๆครับผมโอ้เกือบแล้วเกือบหลุดแม่คุณละแม่จริงๆครับผมนะครับเพราะว่าแม่กับผมเนี่ยอยู่ห่างไกลกันเวลาฟังเพลงแม่ทีไรเนี่ยก็จะคิดถึง
อืม แสดงว่าสายตาสั้น
ทำไมครับผม
เพราะว่านั่งอยู่นี่มองไม่เห็นเชียงใหม่บ้านอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อ่ะ โอ้โห ถ้าถ้าผมมองเห็นเนี่ยผมอ่าเป็นน้องซูเปอร์แมนเลยตรงนี้โอ้นะฮะขนาดนั้น
ก็ไม่เห็นแม่ไงแม่อยู่เชียงใหม่สายตา
เออแม่อยู่
มัน
สั้น
เชียงใหม่
สั้นมากแล้ว โอ้ my god
นะครับตรงนี้นะฮะก็เพลงแบบรักแม่นะครับฟังแล้วจะได้คิดถึง
อืม
ใช
แม่ปกติเนี่ยจะโทรไปขอตังค์แต่แม่อย่างเดียวช่วงนี้แม่ไม่ค่อยรับ
่
เนี่ยแหละค่ะนิสัยพีเจวายจะบ้าเหรอ
ค่ะ
<laughs> นะครับและ เอ็ม วี อะฮะ เอ็ม วี เราถ่ายทอดเรื่องราวแบบของการแบบคิดถึงมากน้อยแค่ไหนตรงนี้
ก็เป็น เอ็ม วี ไม่มีเนื้อเนื้อเรื่องค่ะอ่าไม่มีเนื้อ
อ๋อไม่ไม่ได้เป็นเรื่อง
อืม
เรื่องไม่ได้เป็นเนื้อเรื่อง
อย่างที่เห็นคือเป็นจะเป็นสไตล์ร้องแล้วก็มีอ่า
อืมมีแดนเซอร์
เพราะจริงๆเนี่ยอ่าพี่ลูกเจี๊ยบก็อยู่ห่างห่างกับแม่ด้วยใช่ไหมแม่ก็อยู่ทางลพบุรีหรือเปล่า
ลพบุรีค่ะค่ะ
ลพบุรีนะครับผมพี่พี่ลูกเจี๊ยบก็มาอยู่ในกรุงเทพ
อือหือ
เหมือนกันเลยครับพอๆกัน
เหรอ
เออนะครับฟังเพลงนี้
น้ำตาจะไหลใช่ไหมเนี่ยน้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลเลยตรงนี้นะครับตั้งแต่อัลบั้มแรกนะครับจนถึงอัลบั้มนี้อัลบั้มที่สี่เนี่ยแต่ละอัลบั้มเนี่ยพี่ลูกเจี๊ยบมีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มบ้างไหมฮะ
จ้า ค่ะ ก็บางเอ่อมีส่วนร่วมเลือกเพลง
ครับมีส่วนร่วมเลือกเพลง
ค่ะ แต่ถ้าเป็นของแม่ไม้เพลงไทยนี่ทางบริษัทจะเลือกทั้งหมด
ครับอื
อืม
อ๋อก็มี
ม
ใช่
ส่วนจริงๆมีส่วนร่วมทุกอัลบั้ม
อืม
ผู้ร้อง
ครับ
เป็นผู้ร้องที่ดี
อืม
นั่นแหละถูกต้อง
อ่ะ อย่างหนึ่งเลยได้ไหม
แต่เราร้องได้ทุกแนวอยู่แล้วเพราะเมื่อกี้อะเห็นอัลบั้มพิเศษเนี่ยแม่ไม้เพลงไทยเนี่ย
โอ้ คุณน่ะเพลงเพลงจริงๆแล้วเพลงลูกทุ่งร้องได้
ครับ
เพลงสากลก็ร้องได้
นี
เพลงจีน่ก็ร้องได้
เออ
นิดนึง
เดี๋ยว ขอนิดนึงได้ไหมอยากฟังเพลงสากลนิดนึงเพราะว่าผู้
เพลงอะไร
เออ
หญิงที่เสียงเสียงเป็นลูกทุ่งอ่ะอ๋อ
เสียงเสียงร้องลูกทุ่งเพราะใช่มักจะร้อง
ฮะ
ขอนิดนึง
เพลงสากลได้ดีเ
สากลเหรอ
ค่ะเพลงอะไรก็ได้
ออ
อืมอย่าอย่าอย่าจับลูกคอนะ
ค่ะนิด เออแนนมันต้องมีหนูว่ามันต้องมีบ้าง
แล้วกวน รบรบกวนเปิดคอเสื้อให้ดูลูกคอหน่อยครับพี่
เออเออเออ
หนูว่ามันต้องมีบ้างเล็ก
ออย
ก็เพลงเพลงนี้เป็นเพลงเอ่อที่ลูกเจี๊ยบชื่นชอบเป็นพิเศษ
น้อย
ครับ
ชื่อเพลง Love Moon ของแกนเฟรย์
Love Moon
ค่ะ
อืมเป็นความรักท่ามกลางแสงจันทร์
นะครับ นี่นะอ่ะโชว์สักนิดนึงครับผมตรงนี้
ขอนิดนึง
There is love is moon tonight as I look back over my shoulder all the stars shining bright just like the night where I used to hold her she up as sunrise under the love is moon.
อือหือ
โอ้ยคือ คือร้องอ่ะเพราะแน่ๆอยู่แล้วว่าเสียงคือเสียงพี่เขาเพราะอยู่แล้วเราแอบมีลูกเอื้อนอ่ะมันจะติดติดนิดนึงแต่
ไม่ธรรมดา เอ อแต่ฟังแล้วเหมือนเหมือนกินส้มตำในอเมริกาตรงเนี้ย คือแบบเราร้องแบบคือกลิ่นอายของลูกทุ่งมันออกแม้ว่าเราจะร้องเพลงสากลเนี่ยพี่ลูกเจี๊ยบยังแบบเออ
อ่า มีมี
หรือว่าจะกินเบอร์เกอร์ในประเทศไทย
มีนิดนึง
ถูก
มันฟังแล้วแบบเออมันยังแบบมีสำเนียงที่เรียกว่าเป็นกลิ่นอาย
เออ
เป็นเพลงที่ชอบเพลงนี้ชอบแล้วก็จะมี
ลูกทุ่งอยู่ ครับผม
The One You Love Everything I Do Everything I Do
อื ม
Because I Love You นี่จะชอบมาก
อืมก็เป็นเพลงแบบเก่าๆหน่อยนึง <laughs>
อืม
อืม
เออนะครับนี่ชอบเพลงสากลมาแล้วแล้วก็มีเพลงจีนด้วยเพลงจีนนี่เพลงอะไร
ใช่ไหม เอ่อเพลงจีนนี่ก็จะเป็นของเอ่อเติ้งลี่จริง
ต้องจริงอ่าก็เป็น
อ๋อต้องนี่จีนเทียนไม่มี
เทียนไม่มี
เนี่ย
เทียนไม่มี
ไม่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 
หมดแล้ว
ไม่มีเทียน
<laughs> ไม่มีเทียน
มีจึงเมอซัว
ครับผม
จะร้องเหรอให้ร้องอ่ะ
ได้สักหน่อยได้ไหมมานะ
我没忘记你，忘记我，连明着你的所求，证明你是多是在骗我，看见นี่จึงมาสว
เออ
อ๋อเพลงนี้คุ้นมากแต่ลี่จริงจริงๆเออ
ใช้ได้ใช้ได้เลยจะบอกว่าเสียงจีนตอนแรกออกมาเอ้ยเพลงจีนนะเพลงจีนจริงๆอันนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้ได้ได้นะครับป่ะงั้นเดี๋ยวโชว์ผมโชว์เพลงเกาหลีให้ฟัง
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยๆนะ
อ่าไป
<laughs> อ้าวเชิญด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็ร้องเพลงได้หลากหลายสไตล์
อะไร
ค่ะค่ะประกวดด้วยค่ะ
ประกวดด้วยนะครับแล้วก็มีอัลบั้มมาถึงสี่อัลบั้มนะครับคิดไหมฮะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยนะครับชีวิตเราเนี่ยน่าจะเป็นอะไรได้อีกฮะ
น่าจะเป็นดาราค่ะ <laughs> ล้อเล่น
ดาราเลยจ้า
ล้อเล่น
เนี่ย
นี่ปูมาดีตบมาสวยตรงนี้ครับผมนะฮะ
ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออน่าน่าได้อยู่น่าได้
ค่ะ
อ่าค่ะ
นะฮะตรงนี้นะครับก็ถือว่า
ได้
อืม
ได้นะ
ได้
เหรอเหรอเห
ได้
เลย
รอ
เพราะการแสดงหรือว่าการแบบเออร้องเพลง
เป็นคนรับใช้เป็นคนรับใช้
no
อืม
ใช้เสียงอะไรที่เกี่ยวกับใช้เสียงเนี่ยได้หมด
นี
ค่ะ
แสด่งก็ได้เออนะครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้พี่ลูกเจี๊ยบนะครับฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานนิดนึง
นะครับ
ค่ะลูกเจี๊ยบทัศนีนะคะก็ฝากผลงานเพลงทุกๆชุดที่ผ่านมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงต้นไม้ฟังกดทิ้งหรือเพชรแม่ไม้นะคะแล้วก็รวมถึงอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดชุดรักผิดนะคะกับบริษัทภูคำมิวสิกจริงๆแล้วลูกเจี๊ยบก็จะมีอัลบั้มชุดพิเศษอีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งนำเพลงรำวงย้อนยุคบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ครับผม ครับ ครับ อืม ครับ
ร้องหน้าเวทีจังหวะสนุกๆนะคะรำวงย้อน
ค่ะ
อืม
ยุคเนี่ยก็ฝากไปด้วยใช่ค่ะ
ก็สดๆกันไปเลย นะครับนะเดี๋ยวก็ติดตามกันได้
ค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็ฝากแฟนเพลงทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม ครับผมส่วนใครที่อยากติดตามนะครับพี่ลูกเจี๊ยบติดตามได้ทางไหนบ้างครับ Facebook หรือว่าอะไรเงี้ย
ใน Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage แล้วก็ทาง
ครับ
ถ้าจะเข้าไปชมเพลงฟังเพลงก็เป็นทาง
ค่ะ
YouTube
YouTube ได้เลย
นี่ search ว่าลูกเจี๊ยบทัศนี
ลูกเจี๊ยบทัศนีเลยค่ะ
ขึ้นมาเต็มๆ
เจอเจอแน่นอน
ใช่เต็มๆเลยอะ
ทุกเพลงแน่นอน เออนะครับอยากให้ฟังเพลงนี้เลยร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังไปฟังนะฮะสุดยอดมากนะครับยังไงวันนี้นะฮะสุดยอดแล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตต่างๆนะครับได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ลูกเจี๊ยบทัศน
เจ๋งมากเจ๋งมาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ีขอบคุณครับสุดยอดนะครับนะฮะนี่ก็คือครับ
แล้วไงก็ เนี่ยแหละเนาะพี่ลูกเจี๊ยบทั้งสวยทั้งเก่งเลยทีเดียว
เอ่อ
แล้ววันนี้เวลาของเราหมดแล้วไวมากๆเลยติดตามเราด้วย
ถูกต้อง นะครับเราทั้งสองคน เศร้าอีกแล้วพูดเราเศร้าตลอดนะครับติดตามได้ทั้งไหนบ้างฮะตรงนี้
ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางด้วยกับแอปพลิเคชันของเรากับธนบุรี เอฟ เอ็ม
นะครับไปโหลดซะนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมไผ่นะฮะ
จ้ะ แล้วแล้วก็ เอ เอ ค่ะ
ลาไปก่อนนะครับกับธนบุรีวาไรตี้สวัสดีครั
เย้ สวัสดีค่ะ
บสวัสดีพี่ลูกเจี๊ยบอีกทีครับผมเชียร์มี มี
สิบ ปีธนบุรี เอฟ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่ บี บี Market Park บางใหญ่
โทรไปหาเธอ ติดแล วทำไมกดทิ้ง น่าแปลกใจจริงเธอกดสายทิ้ง ทำไม ลองกดทวนเบอร์เช็คเบอร์เธอให้แน่แก่ใจ ดูแล้วไม่ผิดเลขหมายแล้วทำไมเธอต้องกดหนี เบอร์เราก็โทรติดแล้วเธอน่าจะรู้ ถ้าเธอดูเธอก็คงรู้ทันที มันน่าข้องใจโทรย้ำไปเธอยังกดหนี ร้อนรุ่มกลุ่มใจสิ้นดี เหมือนเธอมีความลับ ปิดบัง โทรไปหลายทีคราวนี้เธอปิดเครื่องเลยอย่างนี้เธอนั้นไม่เคยโอ้อกเราเอ๋ยแทบเจียนจะคลั่ง มีความลับใด ทำไมไม่พูดให้ฟัง คืนนี้โทรจนหมดหวัง นอนน้ำตาหลั่งเปียกหมอนสุดทรมานก่อนนั้นไม่เป็นอย่างนี้ หรือว่าเธอมีคนอื่นจูจี สุขสันต์เธอ ปิดมือถือนี่มันคืออะไรแน่นอนข้อความฝากให้โทรย้อนถูกตัดรอนไม่โทร กลับมา โทรไปหลายทีคราวนี้เธอปิดเครื่องเลยอย่างนี้เธอนั้นไม่เคยโอ้อกเราเอ๋ยแทบเจียนจะคลั่ง มีความลับใด ทำไมไม่พูดให้ฟัง คืนนี้โทรจนหมดหวังนอนน้ำตาหลั่งเปียกหมอนสุดทรมานก่อนนั้นไม่เป็นอย่างนี้ หรือว่าเธอมีคนอื่นจูจี สุขสันต์เธอปิดมือถือ นี่มันคืออะไรแน่นอน ข้อความฝากให้โทรย้อนถูกตัดร้อนไม่โทร กลับมา
พี่ชายไม่สวย